สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Swu News รายการที่จะนำเสนอข่าวทั้งในและนอกมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒของเราค่ะ วันนี้พบกับดิฉันมณีรัตน์แก้วการไร่ นิสิตชั้นปีที่สามคณะศึกษาศาสตร์ค่ะ
และผมอัศริพงษ์ประมวลการนิสิตจากคณะศึกษาศาสตร์เช่นเดียวกันนะครับวันนี้ข่าวแรกที่เราจะเริ่มต้นนั่นก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับการรับน้องนั่นเองซึ่งที่ผ่านไปเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยนะครับอย่างเช่นมหาวิทยาลัยของเราก็ได้มีกิจกรรมค่ายอัตลักษณ์เสริมสร้างนิสิตนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ทำขึ้นเพื่อรับน้องๆนะคะ อย่างเป็นทางการนะคะ
ครับ
ให้รู้เกี่ยวกับมหาวิทยาลัยของเราว่าต้องทำอย่างไรบ้าง ต้องอยู่ในมหาวิทยาลัยอย่างไรนะคะ
ซึ่งอย่างเช่นทางด้านมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเนี่ยนะครับก็มีกิจกรรมรับน้องโดยมีนิสิตใหม่จำนวนทั้งสิ้น สี่พันเก้าร้อย คน และมีการรณรงค์ให้บัณฑิตไทยไม่โกงโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์เฉลิมชัยบุญยลีพันธ์อธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับท่านได้ให้คาถาความสำเร็จเอาไว้ด้วยว่า นิสิตจะต้องมีวินัยใฝ่ใจศึกษา มีความตรงต่อเวลานะครับมีเป็นนิสิตครูไทยที่โตไปไม่โกงและหยุดการคอร์รัปชันและที่สำคัญก็คือจะต้องมีคุณธรรมนำใจเพื่อที่จะโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันข้างหน้าด้วยครับ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะคะเพราะว่าทุกๆมหาวิทยาลัยเนี่ยก็มีการรับน้องอย่างนี้เช่นกันนะคะแล้วก็อยากให้ทุกมหาวิทยาลัยเนี่ยรับน้องอย่างสร้างสรรค์แบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับผม ใช่ เอาละฮะมาที่ข่าวต่อไปกันดีกว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางด้านลมฟ้าอากาศกันบ้างนะครับผมช่วงนี้ก็มีเตือนภัยกันบ่อยนะครับยิ่งช่วงนี้ก็เข้าช่วงฤดูฝนกันแล้วเนาะ
อ๋อค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะครับผมก็อยากให้ทุกท่านระมัดระวังเอาไว้บ้างนะครับผมช่วงนี้ก็เจ็บป่วยกันบ่อยเหลือเกินนะครับเตือนภัยโดมความร้อนปกคลุมทั่วกทมเลยนะครับซึ่งต้นเหตุของฝนถล่มกรุงเนี่ยก็มาจากพิษของแอร์นะครับผมจากคอนโดแล้วก็ห้างสรรพสินค้าครับ
ค่ะ
ซึ่งความผันแปรของธรรมชาติปีนี้นะครับเรียกได้ว่าค่อนข้างจะรุนแรงเลยทีเดียวโดยเฉพาะในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครที่กำลังเจอภาวะ Heat Island นะครับหรือที่เรียกเป็นภาษาไทยว่าปรากฏการณ์โดมความร้อนนั่นเองภาวะดังกล่าวนะครับเกิดจากการที่ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดเอาความร้อนจากเขตเมืองย่านราชเทวีสีลมสุขุมวิทเนี่ยนะฮะไปปะทะกับความชื้นฝั่งดอนเมืองทำให้อุณหภูมิฝั่งดอนเมืองเนี่ยสูงขึ้นทันที สี่ถึงห้า องศาเซลเซียสเลยทีเดียว เรียกได้ว่าจาก สามสิบเอ็ดจาก สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสเป็น สี่สิบสอง องศาเซลเซียสเลยทีเดียวนะครับจึงส่งผลให้เกิดภาวะฝนตกหนักและทำให้เที่ยวบินเนี่ยไม่สามารถบินได้หลายเที่ยวบินเลยภาวะดังกล่าวนี้นะครับจะเกิดถี่ขึ้นมากเนื่องจากกทมเนี่ยได้รับผลภาวะจากโดมความร้อนสะสมมาตั้งแต่ปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ยนะฮะ ซึ่งก็เรียกได้ว่าจะมีการปลดปล่อยความร้อนออกมาภายนอกอาคารทั้งกลางวันและก็กลางคืนด้วย เมื่อรวมกับเครื่องปรับอากาศจากศูนย์การค้าและคอนโดขนาดใหญ่แล้วเนี่ยนะฮะ ก็จะทำให้ปริมาณความร้อนพุ่งสูงขึ้นไปอีก ซึ่งก็มีวิธีการแก้ไขก็คือเป็นการปลูกต้นไม้ในเมืองนะครับ ให้มากขึ้นเพื่อรักษาสมดุลของธรรมชาตินั่นเองครับ
ค่ะ ก็ถือว่าเราต้องช่วยกันรักษานะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองด้วย
ครับ
เพราะว่า
ใช่
ช่วงนี้นะคะ ก็แบบทำให้คนเป็นหวัดเยอะเหมือนกันนะคะเพราะฝนตก
ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็เรียกได้ว่าโครงการต่างๆที่เกี่ยวกับการเพิ่มพื้นที่สีเขียวในเมืองกรุงก็มีเยอะมากขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ สำหรับข่าวต่อไปนะคะ ก็จะเป็นข่าวเกี่ยวกับการเตือนภัยเรื่องโรคเหมือนกันค่ะ
ครับ
ค่ะ ในช่วงเปิดเทอมนี้นะคะ ก็มีมาเตือนนะคะ เรื่องโรคมือเท้าปากนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของข่าวนี้กันนะคะ
อืม
เปิดเทอมอันตรายค่ะ เตรียมรับมือโรคระบาดมือเท้าปากค่ะ นายแพทย์ประดิษฐ์สิทธิวรงค์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่า ขณะนี้เริ่มเข้าฤดูฝนค่ะ และเป็นช่วงเปิดภาคเรียนใหม่ มีนักเรียนมาอยู่รวมกันเป็นจำนวนมาก ที่เป็นห่วงคือสถานการณ์ของโรคต่างๆค่ะ โดยเฉพาะโรคระบาดที่อาจจะเกิดจากการมาอยู่รวมกัน ได้แก่โรคมือเท้าปากนั่นเองค่ะโรคนี้มักเกิดในเด็กเล็กทั่วไป กระทรวงสาธารณสุขได้เร่งป้องกันโดยให้กรมควบคุมโรค กรมอนามัย และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทั่วประเทศ ประสานกับผู้บริหารโรงเรียนอนุบาล โรงเรียนประถมศึกษา และศูนย์เด็กเล็กทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อป้องกันการเกิดโรค และตรวจหาความผิดปกติอย่างเคร่งครัดค่ะ ก็ถือว่าโรคนี้นะคะ จะเกิดได้จากเด็กเล็กมากมายเลยนะคะเด็กๆเนี่ยต้องระวังเป็นอย่างดีเลย
ครับ
เพราะว่าเด็กๆเขาก็จะมีภูมิคุ้มกันโรคน้อยนะคะ
ใช่ครับผม เอาละฮะ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับช่วงต่อไปของ Swu News ครับ
ค่ะ
คนเรามีต้นทุนชีวิตที่ต่างกัน ต้นทุนที่ว่านี้ไม่ใช่เงิน ไม่ใช่บ้าน ไม่ใช่รถ แต่เป็นต้นทุนทางใจ ใจที่มุ่งมั่น ทำตามฝัน ใจที่คิดในสิ่งที่ต่าง ใจที่เข้มแข็งพอที่จะปฏิเสธในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ใจที่อยากอยากเอาชนะอุปสรรค หรือใจที่ยอมรับ แต่ไม่เคยยอมแพ้ ทั้งหมดคือใจที่กล้าก้าวข้ามผ่านขีดจำกัดของตัวเอง ความสำเร็จในชีวิต ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่อยู่ที่ใจจะเลือก เพราะชีวิตเป็นของเรา Life has no limit.
กลับเข้ามาสู่ในช่วงที่สองของรายการ Swu News นะครับผมเมื่อสักครู่ช่วงแรกนี้เราก็นำเสนอข่าวไปหลากหลายเลยทีเดียวนะครับผมช่วงที่สองนี้มีข่าวอะไรมาเริ่มครับผม
ใช่แล้วค่ะ อ่าข่าวแรกของช่วงนี้นะคะ
ครับ
อาจเคยทานชาเย็นบ้างไหมคะ
อ๋ออันนี้ชอบเลยครับผม
โอ้ยถ้าชอบนี่ต้องฟังข่าวนี้เลยค่ะเพราะว่า
ทำไมฮะมีเรื่องอะไรฮะ
เป็นอันตรายมากเลยนะคะเป็นใช่แล้วค่ะ
ชาเย็นเนี่ยแหละ
เสี่ยงต่อการเป็นนิ่วในไตเลยค่ะอาจ
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดดีกว่านะคะ ว่าเป็นนิ่วในไตได้อย่างไรนะคะ
อืม
สำหรับผู้ที่ชอบทานชาเย็นนะคะทำให้เป็นนิ่วในไตได้นะคะ ซึ่งแพทย์ระบบทางเดินปัสสาวะนะคะ ได้เตือนว่าผู้ที่ชอบดื่มชาเย็นเป็นประจำ ไม่ควรจะดื่มมากเกินไป เพราะอาจจะทำให้เป็นนิ่วในไตได้ เนื่องจากชาเย็นมีปริมาณกรดอาซิลิกสะสมอยู่มากนะคะ ซึ่งเป็นสารเคมีสำคัญที่ทำให้เป็นนิ่วในไตนั่นเองค่ะ การดื่มชาร้อนๆนะคะ ยังดีเสียกว่าอีกนะคะ เพราะว่าแม้จะมีกรดออกซาลิกอยู่เช่นกัน แต่การจะดื่มมากๆจนทำให้เป็นนิ่วได้นั้นไม่ใช่ของง่ายเลยค่ะ ดร.จอห์น มิลเลอร์นะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์คณะโรคระบบทางเดินปัสสาวะนะคะ โรงเรียนแพทย์สตรีมหาวิทยาลัยโลโยลานะคะ แห่งชิคาโก กล่าวว่าผู้จะเป็นนิ่วในไตง่ายไม่ควรจะแตะต้องชาเย็นเป็นอันขาด ผู้ชายและผู้หญิงวัยหมดประจำเดือน ซึ่งมีฮอร์โมนเพศเอสโตรเจนน้อยนะคะ และสตรีที่ผ่าตัดมดลูกออกไปแล้ว จะเสี่ยงต่อการเป็นนิ่วในไตได้ง่ายนะคะ นิ่วในไตเนี่ยมีลักษณะเป็นก้อนผลึกเล็กๆนะคะ ซึ่งเกิดจากแร่ธาตุและเกลือที่มีอยู่ในปัสสาวะ มักเกิดขึ้นในไตหรือท่อไต ซึ่งเป็นท่อระบายปัสสาวะจากไตไปสู่กระเพาะปัสสาวะ ปกติแล้วมันจะหลุดออกไปได้เอง แต่ถ้ามีขนาดโตมันจะติดค้างอยู่ในท่อไตค่ะ น่ากลัวไหมคะอาจ
น่ากลัวมากเลยฮะ
เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ใครที่จะทานชาเย็นนะคะ เป็นประจำก็ให้ลดลงนะคะค่อยๆลดนะคะ
ครับ อ๋อ
ก็ไม่ควรจะทานบ่อยเพราะว่าจะเสี่ยงต่อการเป็นนิ่วในไตได้ค่ะ
ครับผมเอาละครับผมก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับผมก็รักษาสุขภาพกันไว้ด้วยแล้วกันเอาละฮะข่าวต่อมาอันนี้ให้ดูเป็นคลิปน่ารักน่ารักแล้วกันนะครับผมเป็นคลิปตำรวจโบกรถที่เชียงใหม่อ่าเราลองไปดูกันครับ
ใช่แล้ว
เนี่ยนะฮะตำรวจผู้นี้เนี่ยนะครับก็ทำหน้าที่อย่างปกติเนี่ยนะฮะแต่ทำหน้าที่ด้วยความสนุกสนานด้วยลีลาที่ผู้คนไม่ค่อยพบเห็นเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องที่แปลกจากต่างจังหวัดเนี่ยนะครับ
อ่าก็ถือว่าเป็นคลิปน่ารักน่ารักนะคะ
ฮะ
ที่เราเอามาฝากกันเนาะเดี๋ยวข่าวสุดท้ายของช่วงนี้นะคะ
ครับผม
จะเป็นข่าวเกี่ยวกับ อ่าเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการง่วงนอน
อืม อ๋อครับ
อาจมักจะง่วงนอนเวลาไหนคะ
ง่วงนอนก็ตอนกลางคืนสิครับแต่ว่าตอนกินนี่ก็ง่วงนะ
แล้ว ใช่แล้วค่ะ เข้าประเด็นเลยเพราะว่าเขาบอกว่าหลังรับประทานอาหารเนี่ยจะทำให้เราง่วงนอนจริงหรือเปล่าอ่าอยากทราบหรือยังคะถ้าอยากทราบแล้วเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข่าวนี้เลยค่ะ
อ่า
สำหรับหลังการรับประทานอาหารนะคะทำให้ง่วงนอนจริงหรือไม่นั้น มักมีคนจะพูดว่าเมื่อหนังท้องตึงนะคะ หนังตาก็จะหย่อน หลายคนสงสัยว่าหลังรับประทานอาหารแล้วทำให้ง่วงนอนจริงหรือเปล่า หลังรับประทานอาหารนะคะ มีผลทำให้ง่วงนอนได้จริงๆค่ะ เนื่องจากกระบวนการสั่งงานในสมองช้าลง และจำนวนเลือดที่ไปเลี้ยงสมองมีจำนวนลดน้อยลงนั่นเองค่ะเพราะเลือดจำนวนมากและระบบสั่งการในสมองถูกนำไปใช้ในกระบวนการย่อยอาหารเมื่อเรารับประทานอาหารเข้าไปแล้วนะคะ กระเพาะก็จะเริ่มทำงาน และดึงเลือดจากส่วนต่างๆมาช่วยย่อยอาหาร จึงทำให้กระบวนการทำงานในสมองช้าลงนั่นเองค่ะ จึงทำให้เรานะคะรู้สึกอ่อนเพลียและง่วงนอนได้ ซึ่งจริงๆแล้วการนอนระหว่างวันเป็นเวลาประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีเนี่ยจะส่งผลดีต่อร่างกายค่ะ เป็นการชาร์จแบตให้กับร่างกาย ทำให้กลับมาสู้กับการทำงานได้แบบสดชื่นอีกครั้งนั่นเอง การนอนหลับนะคะ เป็นกระบวนการอย่างหนึ่งในร่างกาย มีการหลั่งฮอร์โมนที่ควบคุมการเจริญเติบโตออกมา มีการซ่อมแซมอวัยวะที่สึกหรอ และช่วยเสริมสร้างความต้านทานในการติดเชื้อได้ด้วยนะคะ ลองสังเกตดูนะคะ คนอดนอนมักเป็นหวัดง่าย เนื่องจากภูมิคุ้มกันลดลง และพักผ่อนไม่เพียงพอนั่นเองค่ะ
อืมสรุปแล้วนี่คือเหมือนว่าเราก็ทานเสร็จก็หลับกันเลยสิครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าไม่ควรหลับหลังจากที่ทานเสร็จเลยในทันทีนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้เป็นกรดไหลย้อนได้นะคะแต่ว่าในข่าวนี้นะคะก็เป็นเกร็ดความรู้เกี่ยวกับว่าการนอนหลับเนี่ยในระหว่างวันนะคะเราไม่ควรนอนเกิน
อ๋อครับ อืม ครับ
สามสิบ นาทีค่ะ เพราะว่าจะทำให้ร่างกายเนี่ยเราเหนื่อยมากขึ้นแต่ถ้าเราพัก
อืม
สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ
แค่งีบ
จะทำ ใช่ค่ะ งีบๆเล็กๆน้อยๆจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยรู้สึกสดชื่นขึ้นมาได้ค่ะ
ๆครับ อืมครับผมเอาละฮะทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวที่เราคัดสรรมาเพื่อคุณผู้ชมนะครับผม
ใช่แล้วค่ะ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ที่มีข้อติชมรายการหรือว่ามีข่าวที่จะฝากเราประชาสัมพันธ์นะคะ
ครับ
สามารถส่งมาได้ที่ศูนย์สารสนเทศและการประชาสัมพันธ์ค่ะ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒของเรา หรือว่าทาง Facebook ก็ได้ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซู แชนแนล ค่ะ
ครับผมและวันนี้นะครับเราก็ขอลากันไปด้วยภาพเป็นภาพเรียกได้ว่าตัวอย่างสกู๊ปพิเศษนะครับผมของงานพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของพี่ๆบัณฑิตนะครับที่เพิ่งผ่านไปเมื่อไม่นานมานี้นี่เอง
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะครับผมเอาละฮะเราลากันไปตรงนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ